อิฐบล็อกแบบง่ายๆจากวัสดุเหลือใช้ที่บ้านนะคะ ตัวบล็อกที่จะใช้ทำแบบพิมพ์เป็นแบบพิมพ์นะคะป้าแว่นก็จะใช้กล่องใส่เครื่องปรุงเก่าใส่ช้อนส้อมนะคะไอตัวแผ่นรองนั้นมันเป็นแผ่นที่ป้าแว่นได้มาจาก พื้นรอง ในรถยนต์นะคะมันมันมันเก่าแล้วป้าแว่นก็เลยตัดออกมาเพื่อไว้มาทำเป็นลายเพื่อทำให้อิฐบล็อกตัวของเรานั้นมันเกิดลายขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเวลาที่เราจะใช้ตัวนี้เป็นแบบพิมพ์นะคะเราต้องต้องใช้น้ำมันค่ะเป็นตัวเคลือบจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้แต่ส่วนตัวป้าแว่นเนี่ยใช้น้ำมันพืชค่ะเพราะว่ามันสะดวกเพราะว่ามันมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วทาน้ำมันพืชให้ทั่วแบบพิมพ์นะคะทาแบบ ชุ่มๆเลยนะคะทาให้แบบเยอะๆให้ ให้ความ มันความลื่นของเขามีเยอะๆค่ะเพราะว่าเวลาเราทำแบบพิมพ์แบบพิมพ์แบบนี้แล้วถ้าเราไม่ทาตัวนี้เข้าไปเวลาเราจะเอาตัว อิฐบล็อกที่เราทำเสร็จออกมามันจะยากค่ะ เราก็ทาให้มันทั่วเราทาทั้งตรงพื้นเลยนะคะทั้งทั้งหมดเลย แล้วก็มาทาตรงที่ แผ่นรองด้วยนะคะ ตัวแผ่นที่จะรองแบบที่จะทำให้เกิดลายนะคะเราก็ต้องทาด้วยแล้วก็ทาให้เขาเยอะหน่อย เพราะเมื่อถ้าหากว่าเราทาเยอะแล้วเวลาการแกะพิมพ์มันจะง่ายค่ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วนะคะเราก็จะทาให้ทั่วอย่างนี้ละค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทำแบบเตรียมแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเตรียมปูน เพื่อที่จะใช้ทำเป็นตัว อิฐบล็อกค่ะ อุปกรณ์ช่วยก็คือเครื่องปั่นไข่ค่ะที่บ้าน ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาอะแดปใช้กับตัวนี้แล้วก็ถ้วยถ้วยแกงเก่าค่ะถ้วยน้ำซุปเก่า ก็เอามาใช้ตวงนะคะตอนนี้ป้าแว่นก็ตวงหนึ่งถ้วยตวง จะใช้แต่ตัวปูนอย่างเดียวนะคะรอบนี้ผสมกับน้ำอย่างเดียวค่ะให้มีความ ข้นหนืดพอสมควรแต่ไม่ถึงกับข้นมาก เราเมื่อเราทำได้เอาน้ำลงไปผสมแล้วนะคะเทน้ำลงไปครั้งแรกก็ใส่ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราต้องดูก่อนถ้าเราใส่เยอะเลยทีเดียวมันจะแก้ไขลำบากค่ะแต่ถ้ามันไม่พอเราสามารถเติมได้นะคะ พอใส่ลงไปแล้วป้าแว่นก็จะใช้เครื่องตีไข่นี่แหละค่ะ ตี ปั่นมันให้มันเข้าเนื้อเหมือนการทำขนมนั่นแหละค่ะ อย่างนี้แหละสะดวกเพราะว่าถ้าเราใช้มือคน บางทีเราข้อมือเราไม่ค่อยดีมันจะปวดค่ะ ป้าแว่นก็จะใช้เครื่องตัวนี้ในการช่วยทำผ่อนแรงนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใช้เกรียงก็ได้ค่ะในการคน แต่พอดีที่บ้านป้าแว่นมีตัวนี้ไม่ได้ใช้พอดีก็เลยเอามาปรับใช้ค่ะ เพื่อที่จะได้เซฟตัวเองค่ะ ทีนี้พอมันไม่ ไม่ มันไม่ยังไม่ข้นแล้วก็มันยังไม่ นิ่มแล้วก็ผสมน้ำพอได้แล้วพอได้ตามที่เราต้องการก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็มาใส่แบบแต่ทีนี้เป็นส่วนที่สองที่ป้าแว่นจะทำนะคะ ตัวนี้ป้าแว่นจะมีตัวอื่นมาผสมด้วยก็คือ ข้าวเปลือกค่ะ ตัวข้าวเปลือกที่ที่เมื่อเราสีข้าวแล้วมันจะเป็นข้าวเปลือกค่ะตัวนั้นก็ใช้มาผสมกับตัว ปูนช่วยในการยึดเกาะได้ดีนะคะ ก็เป็นการประหยัดตัวเนื้อปูนไปด้วยค่ะและทำให้ตัวปูนตัวอิฐบล็อกตัวนี้มีน้ำหนักเบาค่ะแล้วก็ใส่ข้าวแกลบลงไปแล้วก็ผสมน้ำเหมือนเคยค่ะไม่ได้ยากเลย เอาน้ำไปผสมแล้วก็แต่ปริมาณน้ำก็จะเยอะหน่อย เมื่อเราผสมได้ที่แล้วได้ได้ความนวลความเนียนเท่าที่เราพอพอใจแล้วเราก็มาใส่แบบบล็อกไว้นะคะ ตัวนี้ต้องใส่ให้มันเต็มเลยนะคะ อัดให้มันแน่นแน่น เพื่อที่จะไม่ให้มีช่องว่างเมื่อเวลาเราเคาะแบบพิมพ์ออกมา แต่ถ้ามีตรงข้างๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราแก้ไขได้อาจจะเวลาเรา ไปก่อหรือเราไปทำรูปแบบอะไรเราก็สามารถเอาปูนเติมลงไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ไว้อ่าใส่ให้มันเต็ม หลังจากที่เราใส่เต็มแล้วนะคะเราก็มาทำการปาดให้มันเรียบค่ะ ให้เรียบนะคะให้เรียบเสมอกันเวลาเราไปวางมันจะได้ไม่เอียงค่ะ ป้าแว่นจะใช้เกรียงปาดให้มันเรียบ ตัวนี้เวลาเราทำเสร็จมันจะใช้เวลาในการทำให้เขาเซตตัวนี่ประมาณสักสี่สิบห้า ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะอย่าให้แห้งสนิทนะคะมันจะเคาะออกจากแบบพิมพ์ได้ยาก ให้เขาเซตตัว พอให้มันหน้าเขาแข็งๆนิดนึงแล้วเราก็เอาออก วิธีการทำจริงๆไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราจะไปซื้อก็ตกก้อนหนึ่งประมาณสิบกว่าบาท แต่นี่เราซื้อปูนมากระสอบหนึ่งไม่กี่บาททำได้เยอะ ตกก้อนหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ห้าบาทได้มั้งคะ แต่ป้าแว่นไม่ได้คิดคำนวณละเอียด ตัวนี้เป็นตัวที่ป้าแว่นทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จได้วันสองวันแล้วค่ะ ทำจะได้ไม่เสียเวลานะคะ พอมันเข้าออกมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะเพิ่มความสวยงามให้เขาด้วยน้ำยาเคลือบเงากัน น้ำยาเคลือบเงาใสกันซึมสูตรน้ำค่ะ ตัวนี้ จะช่วยกันเชื้อราด้วยนะคะ เมื่อเวลาเขาเจอฝนเจออะไร เราก็ ทาง่ายๆค่ะ ก็แค่เอาแปรงจุ่มแล้วก็ทาเลย ก็ควรระวังก็ควรจะปัดไอ้ตรงหน้ามันที่มีดินออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเกาะแล้วมันจะไม่สวย แล้วก็ทาไป จะให้สวยจริงๆก็ทาสักสองรอบ เวลาเราทาเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยมาทาทับใหม่ ตัวนี้มันแต่ต้องให้ก่อนที่จะมาทาต้องทิ้งปูนไว้สักวันสองวันก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ดูดซึม เขาจะไม่มันวาว อันนี้ป้าแว่นทำให้ดูนะคะ ตัวอิฐบล็อกนี้สามารถทำสีก็ได้นะคะ เราใช้สี ตัวนี้เป็น ที่ป้าแว่นทาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง แต่ป้าแว่นจะทาอีกรอบหนึ่งให้มัน กันซึมได้มากกว่านี้ แล้วก็มันวาวสวยมากกว่านี้ ตัวอิฐบล็อกนี้สามารถทำได้หลายสีนะคะ สีที่ใช้ผสมกับปูนนะคะ เราเราไปเลือกเอาเลย จะเอาสีอะไรตามที่เราชอบ เดี๋ยวป้าแว่นจะเอาให้ดู ป้าแว่นทำไว้อีกสองสามสีค่ะ จะเป็นสีอิฐ สีปูนนะคะ แล้วก็สีเหลือง ตัวนี้เวลาเราไปทำเป็นเหมือนกำแพงหรือเคาน์เตอร์ เราไม่ต้องไปทาสีอะไรเลยนะคะ แค่ประกอบขึ้นมาเป็นรูปทรงก็ใช้ได้เลย เพราะเขามีลวดลายในตัวแล้วก็มีความมันวาวอยู่แล้ว ความสวยก็ จะมี เกิดตรงนั้นเลย เราไม่ต้องไปอะไรอีก เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอีก สวยไหมคะ หากใครดูชมแล้วเกิดความรู้สึกชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแว่นด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ตัวอิฐบล็อกนี้สามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ วัสดุในการทำบล็อกก็มีหลายรูปแบบ มีหลายรูปทรง ยังไงป้าแว่นก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ รูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เราจะทำได้ ป้าแว่นก็เอาตัวที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ ออกมาทำ ตัวนี้เป็นฟอยล์กันร้อน มันเหลือก็เอาออกมาใช้ค่ะ ยังไงป้าแว่นฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ